เอาล่ะ ตอนนี้คุณกำลังวางแผนวันหยุดกับเพื่อนๆอยู่ แต่ว่ารอบนี้จะต้องเป็นหนึ่งในการผจญภัยที่ไม่ซ้ำแบบใครที่คุณเคยได้ทำมาเลย แต่ไม่ใช่เพราะจุดหมายปลายทางที่จะไปหรอกนะ มันคือโรงแรมที่คุณจะไปพักต่างหาก คุณกำลังเลือกหนึ่งในโรงแรมที่เหลือเชื่อที่สุดในโลกอยู่ The Dolce by Wyndham เมืองหลวงของประเทศเวียดนามอย่างเมืองฮานอยนี้ อาจจะดูแล้วก็แค่สถานที่ที่มีตึกคอนกรีตระฟ้าทั่วไป แต่ว่าโรงแรมนี้อยู่ใจกลางเมือง ริมทะเลสาบเจียงโว และคุณจะได้พบกับตึกตระหง่านสีทองหรูหราสูง ยี่สิบห้า ชั้น อาจจะดูเหมือนวังก็ไม่ปาน แต่ว่ามันคือโรงแรมระดับ ห้า ดาวที่มีห้องพักกว่า สี่ร้อย ห้อง มันมีแผ่นเซรามิกที่เคลือบไว้และกินพื้นที่ถึง ห้าพันสิบหก ตารางเมตร เอามาใช้เพื่อตกแต่งด้านนอกให้ดูเหมือนเป็นอนุสาวรีย์ทองคำ หากคุณเอาแผ่นทองพวกนั้นมาวางทอดยาวเป็นเส้นตรงนะ มันจะสูงเสียดฟ้ากว่าที่เครื่องบินปกติส่วนใหญ่จะบินถึงได้อีก The Dolce by Wyndham Hanoi Golden Lake แห่งนี้เปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ หลังจากก่อสร้างมายาวนานถึง สิบเอ็ด ปี และมูลค่าการสร้างนั้นสูงถึงเกือบ หกพันหกร้อย ล้านบาท มันได้ชื่อว่าเป็นโรงแรมเคลือบทองแห่งแรกของโลก โดยใช้ทอง ยี่สิบสี่ กะรัตมาตกแต่งเป็นจำนวนถึง หนึ่ง ตัน เมื่อคุณได้รับการต้อนรับด้วยการเดินผ่านรั้วทองที่ทำด้วยมือของโรงแรมเข้ามา คุณจะได้เจอทองเยอะขึ้นไปอีก ที่การตกแต่งผนังโรงแรม และโรงแรมก็มีโถงเพดานล็อบบี้ทำจากทองด้วย ขณะที่ลิฟต์ของโรงแรมที่ทำจากทองก็จะพาคุณไปยังห้องพัก ซึ่งห้องสวีทของคุณก็จะมีการใช้ทองตกแต่งทั้งฝาผนังและเพดานห้อง แล้วคุณก็จะได้เจอทองมากขึ้นไปอีกในห้องน้ำ ซึ่งคุณจะได้แช่น้ำในอ่างอาบน้ำทอง หรือว่าในห้องอาบน้ำแบบฝักบัวที่เป็นทอง แล้วก็แปรงฟันในอ่างที่เป็นทอง ทองยังเยอะไม่พอสำหรับคุณใช่ไหม แม้แต่ส้วมก็ยังเคลือบด้วยทองเลยนะ โรงแรมแห่งนี้มีรูฟท็อป ซึ่งมีสระว่ายน้ำขนาด สิบแปดจุดหก ตารางเมตร แบบ Infinity Pool ไร้ขอบ ซึ่งปูด้วยกระเบื้องทองและโมเสกทอง ให้วิวเมืองที่กว้างไกลแบบสุดลูกหูลูกตา รู้สึกว่ายังทองไม่สะใจพอใช่ไหม คุณจะได้เจอทองเข้าไปอีกในเมนูอาหารของโรงแรม มีอาหารที่มีเกล็ดทองโรยมาให้ด้วย แถมกินได้ด้วยนะ พนันได้เลยว่าคุณไม่เคยกินสเต็กเคลือบทองมาก่อนแน่ๆ คุณจะต้องรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นราชนิกูลก็ไม่ปาน แค่ได้ยินเกี่ยวกับโรงแรมนี้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นระดับขนาดดาราฮอลลีวูดนะ ถึงจะได้เข้ามาพักในห้องที่ประดับประดาด้วยทองของโรงแรมแห่งนี้ได้ ราคาคืนหนึ่งของโรงแรมโดชี่นี้ ราคาเอื้อมถึงได้อย่างน่าแปลกใจเชียวล่ะ เพราะว่าเจ้าของโรงแรมเขาอยากจะต้อนรับแขกทุกคนให้ได้มีโอกาสมาพักสักคืน และเพราะว่าทองพวกนี้หามาจากแหล่งท้องถิ่นในประเทศเอง เจ้าของก็เลยไม่ต้องจ่ายค่าก่อสร้างให้แพงเกินไป และทำให้เขาเสนอราคาห้องที่จับต้องได้ให้เราพัก Ice Hotel Sweden เอาล่ะ มาเจออันนี้ให้หายหัวร้อนกันหน่อย จากโรงแรมที่ทำด้วยทอง ตอนนี้เราจะมาถึงโรงแรมที่ทำจากน้ำแข็งล่ะ โรงแรมน้ำแข็ง Ice Hotel ที่สวีเดนนี้ จะต้องมีการสร้างบูรณะใหม่ทุกปี อยู่ที่หมู่บ้านจุคาสตราวี ดังนั้นคุณจะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ความหนาวยะเยือกแบบเดิมซ้ำสองแน่นอน มันตั้งอยู่ทางตอนเหนือของสวีเดน อยู่เหนือ Arctic Circle ขึ้นไป และโรงแรมนี้ก็ได้รับการออกแบบโดยศิลปินมากมายหลายคน ที่จะเอาการดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครมาเพิ่มเติมทุกฤดูกาล ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน และกระบวนการก็จะใช้เวลาราวๆ หก สัปดาห์ถึงจะเสร็จ เรื่องราวของโรงแรมน้ำแข็งนี้เริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมื่อมีนักท่องเที่ยวจากจุคาสจาวีมาขอนอนในอิกลูหนึ่งคืน ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของงานแสดงศิลปะในธีมน้ำแข็งตอนนั้น เพราะว่าพวกเขาพลาดจองที่พักในหมู่บ้านไม่ได้ ทุกอย่างในโรงแรมนี้ทำจากน้ำแข็งหมดเลย รวมไปถึงเตียง เก้าอี้ หรือแม้แต่แก้วในบาร์ ของพวกนี้ไม่ได้ซื้อมาจากอีเกียแต่อย่างใด น้ำแข็งและหิมะที่เราเห็นเนี่ยมาจากแม่น้ำทอนที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่เอง อาหารก็จะเอามาเสิร์ฟบนแท่นน้ำแข็งที่ห้องอาหารของโรงแรม และคุณก็จะสามารถจัดงานแต่งงานแบบธีมน้ำแข็งได้ด้วยนะ โรงแรมที่เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้เป็นโรงแรมแรกเลยที่ทำ ทำให้เป็นแรงบันดาลใจต่อโรงแรมที่ทำด้วยน้ำแข็งแห่งอื่นๆ อุณหภูมิภายในจะเป็นน้ำแข็งอยู่ที่ ห้าถึงลบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่ไม่ต้องกังวลนะ คุณไม่แข็งตายหรอก เพราะว่าโรงแรมเขามีถุงนอนให้ความร้อน แบบเอาไว้เข้าป่า เพื่อที่คุณจะได้นอนอุ่นตอนกลางคืน และคุณจะสามารถเข้าคอร์สเอาชีวิตรอดได้ด้วย เพื่อให้คุณปรับตัวกับอากาศที่หนาวเย็น แม้ว่าโรงแรมนี้จะเป็นน้ำแข็งเย็นเฉียบ แต่กลับมีการต้อนรับที่แสนอบอุ่น และที่นี่ก็ยังคงอันดับที่พักสุดฮิตที่สุดในสวีเดนได้อยู่ เฮนนะโฮเทล อาจจะไม่ใช่จูราสสิกพาร์ค แต่ว่าโรงแรมเฮนนะที่นางาซากิประเทศญี่ปุ่นนี้ยังมีไดโนเสาร์อยู่ แต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์น่ะ พนักงานที่เป็นหุ่นยนต์ของโรงแรมนี้ไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์นะ และใช่แล้วล่ะ คุณได้ยินไม่ผิด พนักงานของโรงแรมนี้เป็นหุ่นยนต์ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งแรกเลยก็คือ โรงแรมเฮนนะนี้บอกว่าตัวเองเป็นโรงแรมแห่งแรกในโลก ที่มีหุ่นยนต์มาปฏิบัติงานที่ reception คุณจะเจอหุ่นยนต์ที่เหมือนคนมาต้อนรับทักทาย หรือไม่ก็เป็น raptor ที่แต่งตัวใส่สูทผูกไท มีหมวก bellboy แล้วก็พูดจาสำเนียงอเมริกันมาต้อนรับ พอเช็คอินแล้วหุ่นยนต์ที่ช่วยขนกระเป๋าก็จะลำเลียงกระเป๋าของคุณเข้าห้อง แล้วก็มีหุ่นยนต์ที่ concierge จะคอยให้ข้อมูลของคุณเกี่ยวกับการบริการที่โรงแรมมี คุณจะมีผู้ช่วยเป็นหุ่นยนต์แสนน่ารักในห้องของคุณด้วย เอาไว้เปิดไฟและบอกการพยากรณ์อากาศให้ อีกหนึ่งความพิเศษไม่เหมือนใครของโรงแรมแห่งนี้ก็คือมันมีเทคโนโลยีในการจดจำใบหน้าได้ ใช้คีย์การ์ดนะมันเชยไปแล้ว อย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกล็อกให้เข้าห้องไม่ได้ คำว่าเฮนนะนั้นแปลได้ว่าโรงแรมประหลาด ซึ่งก็เป็นคำนิยามที่เหมาะเม้งเลยสำหรับโรงแรมเก๋ๆ ไว้ให้เราใส่ใน list แต่โชคไม่ดีที่ตั้งแต่โรงแรมเปิดมา เขาก็ต้องไล่หุ่นยนต์พนักงาน สองร้อยสี่สิบสาม ตัวออกไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าได้รับการพิสูจน์ว่าทำงานได้ไม่ดี แขกบางคนรายงานว่ามีหุ่นยนต์มาปลุกให้ตื่นกลางดึก บางทีก็ทักทายแขกด้วยการจ้องตาดื้อๆ ไม่ตอบอะไรอยู่ตรง reception ลองคิดดูสิว่าถ้าต้องตื่นมากลางดึก เพราะว่ามีหุ่นยนต์ raptor ใส่สูทผูกไทสวมหมวกมาปลุกอีก ยุ้ย แม้ว่าหุ่นยนต์บางตัวจะถูกไล่ออกจากงาน แต่ว่าโรงแรมก็ยังเก็บครึ่งหนึ่งของพนักงานหุ่นยนต์ตัวเองเอาไว้ The Boot คุณเคยได้ยินเรื่องผู้หญิงแก่ที่เคยอาศัยอยู่ในรองเท้าไหม เอาล่ะ ทีนี้คุณก็สามารถสัมผัสประสบการณ์ชีวิตในรองเท้าได้ด้วยตัวเองแล้ว อย่างน้อยก็คืนนึงล่ะ สถานที่ที่เหมือนเพชรที่ถูกซ่อนนี้ อยู่ท่ามกลางสวนเชสนัท เหมือนหลุดไปในโลกแฟนตาซีไม่มีผิด ทางเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีเตียงนอนและมีอาหารเช้าให้ ดูเหมือนสถานที่ที่หลุดออกมาจากบทกลอนกล่อมเด็กเลย The Boot นั้นต่างจากโรงแรมที่เรารวบรวมมาให้ก่อนหน้า เพราะว่ามันสามารถรองรับแขกได้แค่ทีละสองคนเท่านั้น แต่รับรองว่าได้อยู่อย่างสบายแน่ๆ กระท่อมน้อยแสนอบอุ่นนี้ก็สมชื่อเลย เพราะว่ามันเป็นทรงรองเท้าบูทยักษ์ มีหน้าต่างและมีประตูหน้า การตกแต่งภายในก็แปลกตา มีบริเวณรับรองอยู่ตรงส่วนหัวแม่เท้าของบูท แล้วก็มีเตาผิงด้วย พร้อมบันไดวนที่พาไปยังห้องนอน ไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยให้เราเจอเลยที่นี่ อย่างไรก็ตาม มันตั้งใจจะให้เป็นสถานที่ที่หลีกหนีความวุ่นวาย ให้อยู่กับความสงบสุดโรแมนติก พร้อมหนังสือแล้วก็แสงเทียน ดังนั้นก็เลยไม่มีทีวีหรืออินเทอร์เน็ต แต่โชคดีที่ The Boot เนี่ยไม่มีกลิ่นเท้าเหม็นของยักษ์ แม้เราจะค่อนข้างมั่นใจว่ายักษ์ในนิวซีแลนด์จะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ตาม ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีเท้ายักษ์มาเหยียบตอนที่เรานอนอยู่ สบายใจได้ Espejo de Luna อะไรจะดีไปกว่าการย้ายจากการนอนในรองเท้าบูทอารมณ์ผจญภัย มาเจอเข้ากับท้องเรือแตกกันนะ หรือว่าถ้าเป็นโรงแรมที่ดูเหมือนท้องเรือแตกกันล่ะ มันตั้งอยู่ที่เกาะชิลโอเวในประเทศชิลี โรงแรม Espejo de Luna กินพื้นที่กว้างในป่าของเกาะแห่งนี้ สร้างให้ออกมาเหมือนบ้านที่ได้อารมณ์โจรสลัดแห่งแคริบเบียน ชิลโอเวนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่า หากใครชอบการผจญภัยและเจอสัตว์ป่าก็ต้องมาที่นี่เลย เพราะว่ามันมีเกาะเล็กเกาะน้อยห้อมล้อมมากมาย ให้คนได้ไปสำรวจ และไปส่องเจอโลมาหรือว่าปลาวาฬพันธุ์หายาก ส่วนตัวตึกรับรอง reception นั้นก็เตะตาเลยทันที เพราะว่ามันดูเหมือนเรือไม้เก่าที่ถูกซัดเข้าหาฝั่ง แล้วก็คว่ำหันด้านข้างออก ห้องอาหารและบาร์นั้น ก็จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บนดาดฟ้าเรือสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด เลยล่ะ เพราะว่ามันตกแต่งด้วยของคลาสสิกของเรือแบบนั้น และคุณสามารถพิงกาบเรือแล้วก็ตะโกนได้เลยว่า Ahoy พรรคพวก ให้เพื่อนๆคุณได้ยิน วัฒนธรรมเรื่องราวการเดินเรือของชาวชิลีเป็นสิ่งที่บันดาลใจให้กับที่พักที่มีธีมแบบนี้ และมันก็เป็นที่ที่เหมาะสมมากๆเลยสำหรับสายผจญภัย Speedbank Fort หากคุณเป็นคนรักทะเลเป็นชีวิตจิตใจ ที่ต่อไปนี้สำหรับลูกพี่ เอ้ย สำหรับคุณเลย มันสร้างอยู่ใกล้ๆพอร์ตสมาร์ทประเทศอังกฤษในสมัยยุค หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เป็นที่ที่เอาไว้ขวางทางผู้บุกรุกที่ไม่ได้รับเชิญ ป้อมปราการเรือสมัยก่อนนี้ ตอนนี้ได้รับการปรับปรุงให้เก๋ไก๋อารมณ์เรโทร กลายเป็นหนึ่งในโรงแรมหรูที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การได้นั่งเฮลิคอปเตอร์บินเข้าไปที่ Speedbank Fort นั้น ได้อารมณ์เหมือนอยู่ในหนังแอคชั่นเลยเชียว มันมีห้องสวีท เก้า ห้อง มีบาร์ สาม แห่ง และมีห้องอาหาร สาม ที่พร้อมสปาครบถ้วน แถมยังมีบริเวณให้แขกได้ผ่อนคลายอีกมากมาย หากคุณเป็นสายผจญภัยหรือว่าชอบแนวนี้ คุณสามารถสำรวจลำน้ำแห่งช่องแคบอังกฤษด้วยเรือคายัก หรือว่าไปออกทริปตกปลาก็ได้นะ ทุกห้องจะเห็นวิวทะเลหมดเลย และรูฟท็อปด้านบนก็เป็นจุดขายอย่างดี เพราะคุณจะได้เห็นวิวทะเลแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเต็มๆ ข้างเตาผิงไฟ หรือว่าในสระน้ำกลางแจ้งที่มีระบบน้ำอุ่นสบาย โรงแรมสปิตแบงค์นี้ยังคงรักษาอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์เอาไว้ด้วย สิ่งที่อยู่ยงคงกระพันอย่างเช่นโครงเหล็กที่สมัยนั้นเอาไว้ตั้งจุดปืนใหญ่ และมีตะขอเหล็กติดผนังไว้ เพื่อให้แขวนเปลยวน และนี่คือ หก โรงแรมสุดน่าทึ่งไม่ซ้ำใครที่ไหน ที่ให้คุณไปนอนได้ทั่วโลก แล้วคุณเองล่ะ มีประสบการณ์นอนโรงแรมแสนเหลือเชื่อที่ไหนบ้างไหม?